นำทางหลวงตาและสามเณรคำแปงไปยังกุฏิที่จัดเตรียมไว้ กุฏิหลังนี้เป็นเรือนไม้ยกสูงมีเสาหลายต้นรองรับตัวบ้านมั่นคงหลังคาทรงจั่วแบบโบราณให้ความรู้สึกขลังและสงบ ไม้ที่ใช้ทำกุฏิถูกลงขัดมันจนเงางาม แม้จะดูเก่าไปตามกาลเวลาแต่ก็สะอาดสะอ้านอย่างเห็นได้ชัด
นี่น้ำผึ้งครับพระคุณเจ้า ไว้ฉันเป็นน้ำปานะตอนกลางคืนส่วนนี่สำหรับเณรน้อยแต่พวกกระผมไม่ทราบว่าท่านจะมีเณรน้อยติดตามมาด้วยเลยเตรียมมาเพียงเท่านี้ครับ
ไม่เป็นอะไรหรอกโยมอาตมาเป็นพระ ฉันอะไรก็ได้เท่าที่มีไม่ต้องกังวลส่วนเณรเนี่ยอาตมาขออุปการะจากบ้านที่ผ่านมาน่ะ
ในขณะที่หลวงตากำลังพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีกสองคนสามเณรคำแปงที่ยังเป็นเด็กน้อยจึงลุกขึ้นเดินสำรวจในกุฏิดู ภายในเงียบสงัด จนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนเบาๆ ผืนไม้เก่าเอียดอาร์ตพื้นที่ด้านในแบ่งออกเป็นนอกชานเล็กๆก่อนจะเป็นห้องนอนที่มีประตูไม้เก่าบานหนึ่งปิดอยู่กลิ่นอับชื้นโชยออกมาเบาๆราวกับสถานที่นี้ไม่เคยมีคนใช้งานมานานแล้ว เขาเดินไปจนถึงหน้าประตูดวงตาจ้องมองประตูไม้เก่าที่มีรอยถลอกและรอยขีดข่วนเป็นทางยาวบางจุดเหมือนถูกเล็บขูดไว้รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันทีโดยไม่มีสาเหตุ แต่ก่อนที่จะได้บิดเปิดประตูไม้กลับส่งเสียงแกรกเบาๆ ราวกับมีคนอยู่ด้านในขยับมัน เณรคำแปงชะงักทันทีเมื่อมองขึ้นไปข้างบนมีเพียงไม้คานที่พาดไปมา ช่องว่างระหว่างไม้เผยให้เห็นความมืดลึกลับในช่องหลังคาเมื่อผลักประตูห้องเข้าไปเสียงเอี๊ยดของบานประตูไม้เก่าๆดังขึ้นในความเงียบ มันเป็นเสียงที่เสียดแทงจนทำให้รู้สึกเสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก ในห้องนั้นมืดและอับชื้นกว่าเดิมกลิ่นเหม็นอับแปลกๆชวนให้อึดอัดยิ่งขึ้นมองไปรอบๆสายตาก็สะดุดกับสิ่งที่ห้อยลงมาจากคานไม้ด้านบน เป็นจีวรพระสีเหลืองที่เก่าจนขาดรุ่งริ่ง เส้นใยหลุดลุ่ยจนดูแทบไม่เหมือนจีวรอีกต่อไป เณรน้อยจ้องมองมันอย่างไม่วางตาก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตามปลายจีวร ที่ห้อยระโยงระยาง เมื่อเณรคำแปงมองตามจีวรที่ห้อยลงมาดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความสยดสยองจนแทบจะหยุดหายใจบนคานไม้นั้นไม่ได้มีเพียงจีวรเก่าขาดรุ่งริ่งแต่กลับเป็นหัวของพระรูปหนึ่งที่ห้อยลงมาหัวนั้นดำเกรียมเหมือนไหม้ไฟดวงตาถลนออกมาจากเบ้าเหลือกขาวจนเห็นเส้นเลือดปูดโปนใบหน้าบิดเบี้ยวประหลาดเสียจนดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป สองแขนผอมแห้งห้อยร่องแร่งลงมาพร้อมกับร่างที่เหมือนถูกเผาจนดำเป็นตอตะโกร่างนั้นแกว่งไกวไปมาเบาๆและยิ่งน่าขนลุกไปกว่านั้นคือบนร่างนั้นมีตุ๊กแกตัวใหญ่เกาะอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าเสียงร้องที่ควร